สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเข้าครัวทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เกดก็จะทำเมนูคิมบับนะคะ ทุกคนกินกับส้มตำนะคะ <laughs> คนเกาหลีร้องไห้แล้วนะ คือเราไม่มีกิมจิไงเราก็กินกับส้มตำแทนนะคะ ตอนแรกอะเกดก็อยากกินซูชิเราว่าจะทำซูชิกินกันที่บ้าน แต่เราไม่มีปลาแซลมอนสดนะคะ เราไปดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นแบบว่าไม่สด เราก็เลย ซูชิก็เลยไม่ได้กินนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคิมบับแทนนะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ <laughs> ทุกคนม้วนๆเหมือนกันเป็นข้าวเป็นเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ที่ตุรกีอ่ะมันจะไม่ค่อยมีปลาสดขายเหมือนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนมันก็จะมีปลาแซลมอน ซึ่งเราต้องดูดีๆเพราะว่ามันไม่ใช่แซลมอนทุกชนิดที่จะกินสดได้เนาะ แล้วก็ทูน่าสดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ เกดก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นคิมบับที่จะใช้เป็นไส้เนื้อแล้วก็ไส้ทูน่ากระป๋องนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเตรียมแครอทกับแตงกวาก่อนนะคะ ซึ่งผักวันนี้เกดก็มีแค่2ชนิดนี้นะทุกคน ไปหาปวยเล้งก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าวันนี้แถวบ้านเกดมันไม่ได้มีตลาดนัดทุกคน ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มันหมดนะคะ เราก็หั่นแตงกวาเป็นเส้นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็โรยเกลือนะคะ เราจะหมักกับเกลือไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็เป็นคิวของแครอทนะคะ แครอทก็จะหั่นเป็นเส้นเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ แครอทของเรานะคะ แครอทเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดในน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะทุกคน ประมาณสัก 1-2 นาทีให้เขาแบบว่าสลดสลดนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ครับ บาบาโครายชาริโอ เรียกแล้วครับ จะเรียกพ่อก็ต้องผ่านแม่ เดี๋ยวเราจะคั่วงาก่อนนะคะทุกคน ใช้งาเล็กน้อย ก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเจียวไข่แล้วก็ผัดแครอทนะคะ เกดก็จะม้วนไข่แบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่าอยากได้ไข่ที่มันหนาหน่อยนะคะ ไข่สุกแล้วนะคะ ก็ตักพักไว้เดี๋ยวเราจะไปหั่นนะคะแล้วก็ใส่แครอทผัดนะคะ เกดไม่ใส่น้ำมันแล้วนะทุกคนใส่น้ำมันครั้งเดียวตอนทำไข่นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ แค่พอสลดสลดนะคะ เรียบร้อยนี่นะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ผัดเนื้อค่ะทุกคนกระทะใบเดิม เกดไม่ใส่น้ำมันนะคะ เนื้อก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ใครมาคะ วันนี้พี่คลายไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ แบคคายไปคนเดียว เพราะว่าพี่คลายปวดท้อง เราก็จะมาหั่นไข่นะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมปลาทูน่านะคะทุกคน ทูน่านะคะ เกดก็จะใส่เป็นชีสแทนนะคะทุกคน แทนมายองเนสนะคะ เพราะว่าชีสอันนี้มันมีความแบบนัวอร่อยกว่านะทุกคน โอเค เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้ เราเตรียมเครื่องเคียงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ โอ๊ย มาจุ๊บตูดทำไมเนี่ย <laughs> ฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาข้าวนะคะ ปรุงรสข้าวนะคะข้าวเกดก็หุงไว้เรียบร้อย
แม่จะช่วยได้ไหม แม่
ครับ
จะช่วยได้ไหม
ช่วยได้ แต่ว่าเดี๋ยวไม่ใช่ขั้นตอนนี้นะลูก
มาทำด้วยกันไหม มาทำซูชิ
โอเค
ด้วยกัน
โอเค เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสข้าวนะคะ ด้วยน้ำมันงานะคะ นิดหน่อย แล้วก็เกลือ แล้วก็งาบดของเรานะคะ
ซูชิก็ชอบมาก
ชอบมากเลยเหรอครับ
ซูชิหอมมาก
ใช่ แล้วว่าจะ
แล้วหอมดู
หอมจริงด้วย
<laughs> แม่นี้เพื่อรู้เพื่อทำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลยลูก
ทำไม
อันนี้เดี๋ยวแม่ทำเอง เพราะว่าแม่ก็ห่อไม่เก่งพี่ก็เลย โอเค แตงกวาแล้วก็ไปปั้นน้ำออกนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ปั้นน้ำออกมันจะแฉะนะคะ พอแล้วลูกเยอะเกินไป เยอะเกินไป แล้วก็ไข่ นี่ไข่2อันเลย แล้วก็เป็นเนื้อ
แล้วก็อันนี้
อันนั้นเดี๋ยวค่อยโรยทีหลังครับ ตอนเสร็จแล้วครับ ใส่เยอะๆเลย เพราะว่าเรากินเองเราใส่ไส้ตุ้มๆ ม้วนนะครับ เกดก็ม้วนไม่เก่งนะคะทุกคน เป็นเมนูที่ทำไม่ค่อยเก่งนะคะ ม้วนไม่ค่อยสวย เสร็จแล้ว1ชิ้น นี่ อันนี้เราก็จะทำไส้ทูน่านะคะ
ใช่ทูน่า
แบบจุกๆไปเลย เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ ทูน่า1กระป๋องเกดได้2ชิ้นนะทุกคน คือไส้จุกมาก เกดก็ม้วนไม่เก่งนะทุกคน เป็นเมนูที่ไกลตัวมากเลย แต่ว่าชอบกินนะคะ นี่ วิธีการอาจจะแตกต่างแต่ผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ <laughs> ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ คือถ้ามีไชเท้าดองจะเลิศมาก แต่เราไม่มีไงคะ จะใส่แตงกวาดองเกดเคยใส่แล้วมันไม่เข้ากันนะทุกคน คือไชเท้าดองมันจะมีความแบบหวานๆเค็มๆอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าแตงกวาดองของตุรกีก็คือมันเค็มเปรี้ยวนะคะ มันไม่เข้ากัน เกดก็ห่อคิมบับเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสับมะละกอทำส้มตำนะคะ เกดเพิ่งได้มะละกอมาทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมาตำ ตั้งแต่สับมะละกอเป็นก็คือไม่ชอบกินมะละกอขูดอีกเลย ใครเป็นทีมขูดทีมสับนะคะ คอมเมนต์บอกกันบอกเกดหน่อยนะคะ อยู่ทีมไหนกันเกดนี่คือทีมสับ only นะ ถ้าไปสั่งส้มตำที่ร้านแล้วร้านไหนแบบสับเส้นมะละกอนี่คือแบบโห love มาก รักแม่ค้ามาก ก็จะตำแบบเขาเรียกว่าตำแบบไหนตำลาวนะคะ <laughs> มะเขือเทศไม่มีเครื่องไม่มีก็คือเครื่องน้อยมากมีแค่น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลามะนาวแค่นี้เลยนะคะทุกคนน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเรารอสลิมมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยคลุกนะคะเราตำน้ำไว้ก่อนเนาะจะได้ไม่เสียเวลาทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น คิมบับของเรานะคะเป็นขั้นตอนที่ลุ้นมากที่สุดแล้วว่า จะรอดหรือจะร่วงนะคะ
แม่เป็นมาโรงเรียนแล้ว
ครับผมโอ้ยคิดถึง ได้เล่นน้ำไหม
ไม่น้ำคือครับสวัสดีครับดูมาเด็ก
ค่ะ เอาไปค่ะชิมอันนี้ไหม
ได้ ร้อนอ่ะ
อร่อยมากเหรอ
เลย
ว้าวอันนี้สวยงาม เรียบร้อยส้มตำ ตอนนี้น้ำลายแตกกับส้มตำมาก เกดก็ตำเผ็ดนิดหน่อยนะคะประมาณพริก 5-6 เม็ดเพราะว่าซิลิมกินด้วยนะคะคิมบับของเรานะคะก็นี่ทาดา น่ากินอยู่นะว่าไปแล้วก็ ส้มตำนะคะทาดา <laughs> อันนี้ก็คืออันที่มันแตกนะทุกคนเกดหั่นแล้วมันก็มีแบบ มันแตกอะไรเงี้ยก็กองกันซึ่งจานนี้ก็คงจะเป็นจานของเกดนะคะคือรสชาติเหมือนกันเอามาจากอันนั้นแต่ว่าหน้าตาอาจจะแตกต่างนะคะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ โอเค
เดีย ว้าว
กินข้าวเสร็จนะคะไปย่อย
โอ้
ไปปล่อยพลัง
น้ำพุออกมาจากตรงนี้เอง
นะคะ
ถ้าพยายามออก
เราจะไปสนามเด็กเล่นที่ข้างล่างนะคะ <laughs> เอาแม่เอาหมวกขึ้นให้เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
นั่นเลยอะเร็ว
ไปก็ ไปเลย แบกใครปั่นจักรยานตลกมาก ขาตีวงไม่ได้นะคะ เพราะว่าจักรยานมันคันใหญ่เกินไปขาไม่ถึง กระตึกกระตึกกระตึกไป ไปเร็วไปเร็ว <laughs> คือซื้อเผื่อมากนะคะ โอ้ยเด็กคนนี้น่าคุ้นๆ คนนี้ใครคะ เด็กคนนี้ใครคะเนี่ย ตอนนี้เกือบ3 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน แต่พระอาทิตย์ยังไม่มืด แต่ท้องฟ้ายังไม่มืดนะคะ พระอาทิตย์ตกไปแล้ว ลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ว่ายังสว่างอยู่ เด็กๆก็คือมาปล่อยพลังให้เต็มที่เลย คืนนี้จะได้หลับยาวๆ <laughs>
Fren nerede fren?
โอ้โห โอ้โห คนป่วย คนป่วยทำไมแข็งแรงจังเลยคะ <laughs> กินน้ำอ่ะ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ไม่เอา เดี๋ยวมันจะเกะกะ <laughs> ตรงนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่นะทุกคน ที่เห็นโล่งๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยเช่านะคะ ปล่อยเช่ามาเปิดร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือร้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นของรัฐบาล ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ นะคะ ตอนเย็นคนก็จะเยอะมาก แต่วันนี้คนน้อยนะ ปกติตรงนี้ก็คือแบบว่า โอ้โห สวนสนามเลยเด็กๆ แล้วก็จะมีแบบเครื่องเล่นอย่างนี้นะคะ อยู่2จุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีก1อันนะคะ มีสนามบาส สนามฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฮัลโหล หิวน้ำเหรอลูก เดี๋ยวใครมาแล้วแม่ใครอย่างซิ่งเลย <laughs> ปั่นจักรยานแบบกระดึกกระดึกกระดึกนะคะ <laughs> ขาหมุนไม่รอบวง เก่งมากค่ะ
Tomorrow his leg will pain.
<laughs> ทำไมลูกเหนื่อยแล้วเหรอครับ ทำไมไม่ปั่นมา ทำไมเข็นมาเหนื่อยเหรอ โอ้ ลบลบลบ <laughs> โอเค เหนื่อยแล้วเหรอลูก กลับบ้านแล้วนะคะ ขึ้นไป ขึ้นไหวไหม <laughs> มันเป็นเนิน ฮึบ
โอ้
ไปใครไหวไหมคะ
เมื่อวาน
ไม่ไหวเหรอ ฮึบ ไหวไหม <laughs> ป๊าป๊าช่วย เร็วๆป๊าป๊าช่วยดันตูด <laughs> เร็วๆออกแรงหน่อย เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ใน
เก่งมาก โอ้ เก่งมาก
ว้าว
กลับมาบ้านนะคะ หาเรื่องระบายสีอีก ยังไม่อาบน้ำอีก พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ ตื่นสายได้ วันนี้เกดก็ให้นอนดึกได้นะคะ ตามปกติเนี่ย 3 ทุ่มก็คือ อาบน้ำเตรียมตัวนอนเรียบร้อยแล้ว พี่ก็เลยระบายสีสวยมากเลย ไหนพวกเราโชว์ให้ดูได้ไหมคะ
ใช่
มีอะไรบ้างที่เขาระบายแล้ว ไหน ว้าว
ดู ดิโด
สิงโตเหรอ
ได้ อันนี้ยังไม่วัด
โอ้อันนี้พี่ระบายเองเหรอเนี่ย
ใช่
สวยจังเลย เก่งมาก
อันนี้ไม่วัด
ไหนแบคไคไหนของแบคไคมีไหมคะ
ไม่เลย ไม่ได้พูดยังวัดไม่เสร็จ
แบคไคยังไม่มีเหรอคะ อ๋อ วันนี้แบคไคไปโรงเรียนมา แบคไคก็เลยยังไม่ได้ระบายใช่ไหม
Berkay sen de göster. Oo, Berkay'a bak.
ว้าว ของแบคไคก็สวย
แม่น้องเอามาตรงนี้น้องไม่ได้เอามาตรงนี่นี่นี่
ก็น้องทำไม่เป็นนะลูก ต้องสอนน้องหน่อย
นี่
ป๊าป๊านั่งชื่นชมผลงานตัวเองนะคะ
โอ๊ย
เขาดูภูมิใจกับผลงานสองหน่อเขามากเลย
Şöyle şöyle. Hangisini istiyorsun?
Bu.
Bul bakalım bunu. Önce bul. Nerede ördek?
Ördek. Ördek.
Al yapıştır. Bu kuğu.
ว้าว
Abatta.
Yapıştı mı?
เก่งมาก
Abatta.
Bu hangi renk?
Ördek.
Hangi renk? O mu? Pembe değil mi?
Bebe. Bu bebe.
Tamam, boya pembeyi hadi.
คลิปนี้เกดก็จะปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาชวนทุกคนทำอาหารนะคะ ส้มตำแซ่บๆกินกับคิมบับก็คือเข้ากันมาก อร่อยมากนะคะ แม้จะห่อไม่ค่อยสวย ให้คะแนนตัวเองวันนี้รสชาติให้ 9เลย
ไอ้วัว
แต่ว่าหน้าตาความสวยงามให้สัก6แล้วกัน แต่ก็โอเคนะกินกันหมดเลยอร่อยมากนะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขกับวิดีโอของเรานะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืม
Baba.
Babacığım.
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ว
Neden neden?
Kim?
ก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะบ๊ายบา
Neden?
Dede korkuyor.
Baba.
ย อ่ะทุกคนบ๊ายบายแล้ว
Seni belki.
Bye bye.
Bye bye.